สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาตัดนี่ค่ะ เป็นกิ่งทาบนะคะ อันนี้เป็นบักม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้นะคะ เป็นน้ำดอกไม้เบอร์สี่ เฮาทาบไว้ประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาตัดไปชำเนาะค่ะ มื้อนี้มีแค่สองนี่เฮ็ดไปเทื่อละหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นตอมันมีหน่อย มื้อนี้มีสองต้นนะคะ รุ่นนี้มีสองต้นนะคะ คนขี้คร้านก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดมื้อละนิดละหน่อยค่ะ เฮ็ดพออ่อยเจ้าของบ่ให้มันคร้านนะคะ นี่ล่ะ เดี๋ยวเราสิเอาไปชำกันนะคะ ฮากเริ่มออกแล้วค่ะ ฮากเริ่มเดินแล้ว เราก็ตัดไปได้นะคะ แช่น้ำไว้จักคราวหนึ่ง พอให้ขุยบักพร้าวเขาดูดน้ำเข้าไปให้ชุ่มชื้นนะคะ เอ่อ ถ้าทาบกิ่งแนะนำให้เฮ็ดในช่วงหน้าฝนนะคะ มันสิติดไวติดดี แต่ว่าเราต้องพันพลาสติกแน่นๆค่ะ บ่ให้น้ำเข้าแผลเนาะ เราแกะออกนะคะ แกะ แกะตุ่มออก แกะถุงออก เราก็ใส่ถุง อ่า ใส่ชำใส่ถุงดำไว้ค่ะ พอชำแล้วเราก็ใส่ไม้ค้ำดามเขาไว้นิดนึงนะคะ ป้องกันบ่ให้ต้นเขาโยกเยก บ่ให้เขาล้มนะคะ แล้วก็รดน้ำตั้งไว้ในหม้องฮ่มนะคะ เป็นที่ฮ่มรำไร หม้องนี้เป็นฮ่มหน้าบ้านนะคะ ตั้งไว้ แดดสิส่องช่วงประมาณช่วงเช้าค่ะ ช่วงจักประมาณแปดเก้าโมงนี่นะคะ แดดสิส่อง หลังจากนั้นก็ฮ่มหมดมื้อค่ะ นั่นล่ะ เราก็ตั้งชำๆไว้เรียงกันนะคะ ต้นไม้ทั้งหมดนี้เป็นต้นไม้ที่ส่วนหนึ่งเราก็ขยายพันธุ์เองนะคะ เราซื้อต้นแม่มาต้นหนึ่ง แล้วก็เราปลูกไว้นะคะ พอเขาแตกกิ่งก้านสาขาเราก็ขยายเอง อันนี้เป็นต้นบักนาวนะคะ มะนาวพันธุ์แป้นพิจิตร อันนี้ต้นนี้ไปตอนมาจากเฮือนป้านะคะ อันนี้เป็นต้นบักชมพู่ น้าเพิ่นซื้อมาปลูกนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านเพิ่น เราก็ไปตอนเอา นี่ล่ะค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิตัดต้นมันถิ้ม ทั้งๆที่มันยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะคะ เพราะว่ามันอยู่ไกลแบบอยู่ไกลเรือนเนาะ เพิ่นก็เลยสิตัด บาดนี้เราก็เลยขอเวลาก่อน ขอตอนกิ่งออกก่อนว่าซั้น ก่อนสิตัดต้นมัน